ถามตอบเข้าไทย 30 มกราคม 65 Test and Go Extra Plus คนไทยและชาวต่างชาติ อันนี้ตั้งเองนะครับ Test and Go บวกบวก เพราะว่าต้องอยู่โรงแรมเพิ่มขึ้นอีกในคืนที่ 5 แถมต้องตรวจโควิดเพิ่มขึ้นอีก ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแบบที่ Test and Go ที่เคยเป็นมา Test and Go เปลี่ยนไป อันนี้คือวิดีโอตอบคำถามจากครั้งที่แล้ว ถามตอบเข้าไทย 27 มกราคม 65 เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากการอวยก่อนเหมือนเดิม ฟังคุณออฟทุกวันเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันเลย ขอบคุณมากๆนะคะ สัญญาว่าจะติดตามคุณออฟและคุณจีถึงแม้ต่อไปอาจไม่มีเรื่องของโควิด เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็ยังติดตามคุณออฟ ขอเป็นกำลังใจให้ทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะคะ ขอบคุณมากเลย อันนี้เป็นคอมเมนต์ที่ได้ไลค์เยอะที่สุด ก็ <laughs> เหมือนอวย คือจริงๆแล้วพวกเรานี่ไม่ได้เพิ่งเริ่มทำ YouTube นะครับ เราทำมาน่าจะขึ้นปีที่ 6 แล้ว ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ มีหลายคนเลยที่ชื่นชมในสิ่งที่เราทำ แล้วก็จริงๆก่อนหน้าที่จะมีโควิดเนี่ย อ๊อฟมีแรงจูงใจอยู่แล้ว คือของเดิมเราทำทั้งคอนเทนต์ท่องเที่ยวต่างประเทศนะ ในประเทศเราก็มีบ้าง แล้วก็เกี่ยวกับวีซ่า คนไทยจะไปต่างประเทศ พอมาโควิดเราก็ได้พูดข่าวต่างๆ แล้วก็ จริงๆที่อ๊อฟทำทุกอย่างเนี่ยคืออ๊อฟทำตามที่อ๊อฟอยากจะทำ พูดในสิ่งที่อ๊อฟอยากจะพูด แต่มันก็ต้องมีประโยชน์กับคนฟังด้วย ฉะนั้นอ๊อฟก็คิดว่าต่อให้ไม่มีโควิดเนี่ยอ๊อฟก็คงจะมีเรื่องอะไรมาพูดในสิ่งที่อ๊อฟอยากพูดแล้วก็เป็นประโยชน์กับคนฟังอย่างแน่นอน แล้วก็ช่วงโควิดนี้อ๊อฟก็ภูมิใจมากๆนะครับ เพราะว่าที่อ๊อฟทำคอนเทนต์ท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆอ๊อฟไม่ได้แบบว่าเป็นท่องเที่ยวล้านลาหรืออะไรนะ คือสังเกตว่า ถ้าไปดูในวิดีโอ ท่องเที่ยวของอ๊อฟจริงๆเนี่ย ที่ตั้งแต่ GoNoGuide ซีซั่น1เป็นต้นมาเนี่ยอ๊อฟจะพยายามพูดเกี่ยวกับ ทัศนคติว่าเอาไปเจออะไรมา คือพูดแทรกอยู่ในนั้น แล้วก็จะมีพูดถึงวิธีการเดินทางขึ้นรถไฟซื้อตั๋วอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าอ๊อฟมีแรงจูงใจอยากจะให้คนที่มาดูวิดีโอเราเนี่ยเขาได้ทั้งมีแรงจูงใจอยากจะออกเดินทางมาต่างประเทศ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย เพราะเราเชื่อว่าคนถ้ามาต่างประเทศเนี่ยแม้จะระยะสั้นก็ตามเนี่ยก็เผื่อว่าประเทศของเราจะดีขึ้น คืออันนี้คือความคิด innocent ของออฟ แต่ว่าพอมาช่วงโควิดนี้ออฟได้เพื่อนๆกลุ่มที่อยู่ต่างประเทศอยู่แล้ว มาติดตาม ซึ่งมันเกินความคาดหมายของออฟอย่างมาก มันเกินความฝัน เพราะว่าเรา <laughs> อยากให้คนที่อยู่ไทยอยู่แล้วไปเที่ยว ไปเห็นโลกภายนอก แต่กลายเป็นว่าเราได้คนที่อยู่ต่างประเทศอยู่แล้ว มาติดตามนี่มันเกินความคาดของออฟ ก็เลยเป็นเรื่องที่ภูมิใจมากๆ แต่เสียดายมาโยงกันด้วยเรื่องของโควิด ด้วยเรื่องของการเข้าไทย เราก็เลยไม่รู้ว่าหลังจากจบโควิดแล้วเราจะยังมีอะไรนำเสนออยู่หรือเปล่า ซึ่งมีแหละ ใช่ไหม แต่ว่ามันก็นะ เพราะว่าเราไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียง หรือหน้าตาดี หรือพูดจาตลก หรืออะไรอย่างนี้ เราก็เป็นแค่คนธรรมดานะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเริ่มเรื่องของคำถาม อันนี้อีกสักคนหนึ่ง คุณออฟชี้แจงชัดเจนกว่ารัฐบาล อธิบายจุดที่นักเดินทางและคนไทยงง ผิดกับรัฐบาลที่ไม่เห็นจะมาตอบ ไม่สนกระแสอะไรด้วย คือเรื่องเปิดประเทศเนี่ยอัพทำมาตั้งแต่แรกๆ อาจจะไม่ใช่แรกสุดที่โควิดมา แต่ที่นี้คือแรงจูงใจเขาเพราะว่าเห็นว่าไม่ค่อยมีใครทำแล้วก็เป็นเดือดเป็นร้อนเหมือนกัน กลายเป็นวิดีโออวยไปซะแล้ว พอดีเลื่อนลงมายังไม่เจอคำถาม <laughs> เจอแต่อวยนะครับ โอเค เจอแล้ว อ๋อไม่ใช่คำถามเขาแนะนำเขาเพิ่งกักตัว 7 วัน กลายเป็นว่างานนี้ Test and Go บวกบวกนี่กลายเป็นอันตราย แต่กักตัวของเดิม7วัน 7 คืนนี้กลายเป็นปลอดภัยกว่า เพราะว่าอยู่แต่ในโรงแรมไง ไม่ออกไปติดโอมิครอนจากไหนมาแน่นอนใช่ไหมเราจองกักตัว 7 วัน เพิ่งออกมาได้ 4-5 วัน รู้สึกเป็นห่วงเพื่อนๆที่เดินทางจอง Test and Go บวกบวก เพราะว่าถ้าตรวจรอบแรกไม่ติด ตรวจรอบที่ 2 ติด ถ้าจะให้ดีคืออยู่โรงแรมให้ครบ 5 วันเลยดีกว่าค่อยกลับบ้าน เพราะถ้ากลับบ้านแล้วตรวจรอบ 2 ติด ตอนนี้ ใช่ ไม่ทันคิด ครอบครัวพร้อมญาติญาติจะ เสียค่าตรวจแพงและต้องกักกันยกครัวเลยนะ นะ close contact นี่ก็ไม่ใช่เฉพาะคนที่เดินทางมาด้วยกันนะ ได้ไปสอบถามตรวจโควิดคืนที่ 5 ที่โคราช โรงแรมให้ไปตรวจเองที่โรงพยาบาลกรุงเทพนครราชสีมา แล้วไปเข้าพักที่โรงแรมเพื่อรอผลตรวจ ค่าตรวจรวมห้องพัก 4,500 บาทต่อคน นี่แหละมันเป็นมาตรการที่ ตลกอ่ะ คืนที่ 5 นะ หมายถึงคืนที่ 5 เนี่ย โรงแรมให้ไปตรวจเองที่โรงพยาบาล แล้วกลับมานั่งกลับมามอบตัว นั่งรออยู่ในโรงแรม ก็มีพูดในข่าวไปว่าเขาบังคับให้เราต้องจองโรงแรมคืนที่ 5 เดาว่าหรือจะให้โรงแรมเนี่ยเขาจะได้มีแรงจูงใจไงได้ตังไป เพราะว่าจะได้มาติดตามตัวนักโทษนักท่องเที่ยวให้กับเขา อันนี้คำถามแล้วจริงๆ ถ้าเราจะอยู่โรงแรมเพื่อตรวจ PCR ให้ครบทั้ง2รอบก็จะเป็น 4 คืน 5 วันใช่ไหมคะ ถ้าไปถึงไทยตอนเช้า ให้นับเป็น 5 คืนนะครับ ไปถึงไทยสมมุติวันที่ 1 กุมภาพันธ์ตอนเช้า ฉะนั้นโรงแรมที่2ก็ต้องเป็นวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่เราต้องจอง ก็คือจอง 5 ออก 6 ของคืนที่ 1 ก็ต้องเป็น ถ้าสมมติ 1 กุมภาพันธ์ก็เป็นเข้าพัก 1 กุมภาพันธ์ออก 2 กุมภาพันธ์ อวยอีกแล้วอันนี้ดูคุณออฟตั้งแต่ยังไม่กลับจนกลับมาไทยแล้วยังดูอยู่นะจ๊ะ จริงๆออฟมีเรื่องพูดตลอด รู้ไหมว่าตอนนี้วิดีโอช่องเราอัปโหลด 3,492 วิดีโอ ท่านก็หมายความว่าจีต้องตัดต่อมาถึง 3,500 กว่าวิดีโอ เป็นสุดยอดนักตัดต่อมาก ส่วนออฟก็พูดมา 3,000 กว่าวิดีโอ ก่อตั้งตั้งแต่ 11 พฤษภาคม 2016 เป็นอันดับ 1,501 ของประเทศ โอ้เวอร์นะ คุณออฟรบกวนตอบคำถามให้พี่ด้วยนะคะ ในกรณีพี่มีครอบครัวพักต่างประเทศแต่อยากกลับไทย นั่งฟังคุณออฟทุกวันแต่ไม่แน่ใจว่ามีกรณีอย่างพี่ไหมคือพี่กับแฟนฝรั่งฉีดวัคซีนแล้ว3เข็มทั้งคู่ แต่ลูกชายอายุ6ขวบกว่า เคยติดโควิดมาแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเริ่มต้นอย่างไรดีคะ ถ้าไปไทยเดือนกุมภาพันธ์นี้โอ้ถ้าอายุ6ขวบนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยครับลูกชายเพราะว่าถ้าอายุต่ำกว่า18เนี่ย แล้วพ่อแม่ฉีดวัคซีนครบแล้วเนี่ยเด็กไม่ต้องฉีดอยู่แล้วอายุ0ถึง17นะ ถ้าอายุ18ปีบริบูรณ์ขึ้นไปต้องฉีดเหมือนผู้ใหญ่ แปลกแฮะคอมเมนต์เยอะแต่ไม่ค่อยมีคำถามทั้งเส้นที่เป็นวิดีโอตอบคำถามอันก่อนนะ แสดงว่าเพื่อนๆตอนนี้ไม่ค่อยอยากจะมาแล้ว <laughs> งงมากค่ะเคสของเราฉีดไฟเซอร์1เข็มและเป็นโควิด1ครั้งเวลากรอกข้อมูลฉีดวัคซีนเข้าใจแต่กรอกข้อมูลเคยป่วยโควิดเพื่อประกอบ กับฉีดวัคซีนไปแค่เข็มเดียวต้องกรอกตรงไหนคะ คือตอนหน้าฉีดวัคซีนนะครับตรงข้างบนสุดน่ะมันจะมีให้ติ๊กอยู่ว่าเคยป่วยโควิดมาก่อนพอติ๊กปุ๊บมันก็จะโผล่มาเป็นช่องให้เราอัปโหลด อันนี้จากรูปนี้นะครับวิดีโอของเดิมวิธีการลงทะเบียน Thailand Pass ที่อ๊อฟทำเอาไว้อาจจะมีไอ้ตรงนี้บังอยู่นิดนึงเนี่ยช่องให้ติ๊กเนี่ยเคยเป็นผู้ติดเชื้อโควิด -19 และรักษาหายแล้วภายใน1ปีข้างล่างสุดติ๊กปุ๊บมันก็จะขึ้นมาให้อัปโหลด ไอ้ตัวใบรับรองแพทย์ แปลกมากนะคะ อุดรเป็นจังหวัดที่ใหญ่และเปิดสถานที่ท่องเที่ยวมาโดยตลอดมีชาวต่างชาติก็เยอะสนามบินก็สะดวกแต่กลับไม่มีชา Extra Plus โทรไปก็โดนปฏิเสธหรืออุดรไม่มีสสของพรรคนั้น ลูกสาวอายุ17แต่ถือพาสปอร์ตต่างชาติต้องซื้อประกันต่างหากไหมคะถ้าแม่มีประกันควบคุมเด็กอายุต่ำกว่า18ครอบคลุมหรือเปล่าครอบคลุมเด็กอายุต่ำกว่า18ใช่ถือพาสปอร์ตต่างชาติต้องซื้อประกันแต่ว่าสามารถใช้ประกันในประเทศเขาเองได้นะครับแล้วก็ถ้าจะใช้ประกันที่มีชื่อร่วมกับแม่ก็โอเคก็คือถ้าเกิดมันมีชื่อ ของลูกสาวอยู่บนใบกรมธรรม์เนี่ยก็คือใช้ได้นะครับ แต่กรมธรรม์ก็ต้องมีระบุวงเงินความคุ้มครองไม่น้อยกว่า 50,000 US ดอลลาร์ เคยทำกลุ่มหนึ่งเขาเป็นประกันครอบครัวเลยก็มีชื่อทุกคนอยู่บนใบนั้นน่ะแล้วก็มีระบุตัวเลขวงเงินความคุ้มครองก็โอเค Thailand Pass ผ่านได้นะครับ กลับวันที่4กุมภาลงทะเบียนวันที่1กุมภาจะทันไหมคะ คือตอนนี้ไม่สามารถรับรองอะไรได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นของเดิมอ่ะเราก็บอกว่าทัน เพราะบางคนก็ส่วนใหญ่ก็ว่าได้ก็มาวันนั้นเลยหรืออย่างช้าก็วันรุ่งขึ้นแต่ว่าของใหม่คือไม่รู้ว่าระบบมันจะยังเร็วอยู่เหมือนเดิมไหม แต่ก็มีเวลาหลายวันนะครับก็มีสิทธิ์ทันมีสิทธิ์ทันเพราะว่ากลับวันที่4ก็คือขึ้นเครื่องวันที่4ไม่ใช่ถึงไทยวันที่4ใช่ไหมครับ กรณีย้ายสำมะโนครัวกลับเมืองไทยบ้านเราต้องจองโรงแรมวันที่5ด้วยหรือเปล่าครับ ต้องจองสิครับ <laughs> คนที่เขามีบ้านอยู่แล้วเขายังต้องจองเลย คือทุกคนครับทุกคนต้องทำตามกฎเดียวกันหมดไม่มีใครได้รับการยกเว้นเลยทั้งคนไทยและต่างชาติต้องจองโรงแรมชา Extra Plus หรือ AQ ในคืนที่1และ5ซึ่งรวมค่าตรวจโควิดทั้ง2ครั้งไปด้วยทำทุกคน ฉีดวัคซีนครบ2เข็มตั้งแต่มีนา64จะไปไทยมีนา65จะมีปัญหาว่าฉีดนานเกินไปไหมคะยังอยู่เงื่อนไขการเดินทางเข้าไทยได้ใช่ไหมคะได้ครับของไทยยังไม่ได้กำหนดเรื่องวันหมดอายุของการฉีดวัคซีน เหมือนเขาจะไม่ได้สนใจเลยด้วยซ้ำนะไม่เคยมีข่าวอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาเลยมันอาจจะเป็นเพราะว่าประเทศตัวเองเนี่ยฉีดช้า ฉะนั้นกว่าคนส่วนใหญ่จะได้ฉีดกันก็กันยาฉะนั้นเขาคงไม่ได้รีบทำเรื่องนี้หรอก มันจะยิ่งทำให้คนในประเทศตื่นตกใจไงแล้วก็ มันไม่มีเหตุผลจะรีบเพราะว่าเพิ่งจะได้ฉีดกันเองไม่กี่เดือนที่ผ่านมา คุณออฟคิดว่าถ้ามี Thailand Pass แบบกักตัว AQ 7 คืน แล้วพอวันที่1เราไปแบบ AQ แต่ขอเขาอยู่แค่5วัน เงินก็ฟาดหัวโรงแรมไป3คืนจะได้ไหมคะเขาจะยอมไหมอ๋อไม่ได้จะขอคืนเงินใช่ไหมครับ คือจริงๆแล้ว มันก็ต้องตามส่วนของ Thailand Pass ที่เราได้ลงทะเบียนมา แต่ถ้าเกิดว่ายังอีกสักพักกว่าจะกลับนะครับแนะนำลงทะเบียน Thailand Pass ใหม่ ตอนที่เขาจะเปิดตอน1กุมภาพันธ์ก็คือเรา ก็ติดต่อโรงแรมไปว่าเราจะเปลี่ยนเป็น Test and Go นะกลายเป็นว่า Test and Go พักหลายแบบมากเลยเราก็เลยไม่รู้จะแนะนำยังไงก็คือบางคนก็อยู่กรุงเทพคืนแรกแล้วคืนที่2ไปอยู่จังหวัดอื่นบางคนก็อยู่คืนเฉพาะคืนที่1กับ5ก็คือแค่2คืนบางคนก็อยู่รวด5คืนก็ขึ้นอยู่กับเราเป็นแบบไหนแล้วเราก็ขอโรงแรมขอคืนเงินไปตามส่วนตรงนั้นเพราะว่าราชกิจจาก็ออกมาแล้วให้ทำใบ Hotel Confirmation อันใหม่ไปขอ Thailand Pass เป็นแบบ Test and Go ก็คือถ้าไม่ได้จะเข้ามาแบบวันที่1ที่2ที่3กุมภาอะไรเงี้ยก็คิดว่าทันครับ คือสรุปว่าไปเปลี่ยนใหม่ก็ได้ไปเปลี่ยนจาก AQ เป็น Test and Go อันใหม่ก็ได้ โดยที่ขอโรงแรมเปลี่ยนใบจองโรงแรมแล้วก็คืนเงินไปตามสัดส่วนที่เราจะเข้าพักจริง เราอาจจะขอเขาต่อรองเขาว่าเราจะอยู่แค่5คืนฉะนั้นก็คืนส่วนที่เกิน2คืนมาเขาก็น่าจะโอเค เราจองโรงแรม Day 1-5 แพ็กเกจ5วันไปเลยค่ะที่กรุงเทพราคาประมาณ คนละ 10,000 บาท ประหยัดไปคนละ 7,000 จากตอนแรกกักตัว7วัน ก็ใช่ครับ ใช่คือออฟก็มีพูดอยู่ว่ามันดีกว่าของเดิมแน่ๆของที่ยังกักตัว7คืนอยู่เนี่ย มันก็แพงกว่าแน่ๆแถมยังต้องอยู่ตั้ง7คืนแต่ตอนนี้คือเราจะเหลือแค่คืนที่1และ5บางคนไม่สะดวกจริงๆจังหวัดตัวเองไม่มี Extra Plus หรือมีก็อยู่ไกลก็ อยู่รวดไป5คืนก็ได้ลดลงมา2คืน คือมันจะง่ายที่สุดถ้าเราอยู่โรงแรมเดิมไป5คืนรวด ก็จะไม่ต่างจากเดิมมากนักแต่มันจะยากขึ้นสำหรับคนที่โรงแรมที่1และ2เป็นคนละที่กันโดยเฉพาะ1กับ2อยู่กันคนละจังหวัดอีกก็ต้องไปไล่หาว่าโรงแรมที่2เนี่ยในจังหวัดที่ตัวเองต้องการมันมีหรือเปล่า อ้าวตรงนี้โรงแรมโคสะขอนแก่น เข้าไปจองข้อมูลบอกว่าเป็น SHA Extra Plus แต่ไม่แจ้งราคา ค่าตรวจ RT-PCR ติดต่อโรงแรมไปยังไม่ได้รับคำตอบ เขาอาจจะตอบก็ได้แต่ตอบช้า หรือให้คนที่บ้านโทรไป ก็คิดว่าช่วงแรกๆเนี่ยที่ยังไม่ค่อยนิ่งนะครับ โรงแรม SHA Extra Plus ของจังหวัดต่างๆ อาจจะยังไม่ค่อยเป็นงานเท่าไหร่ ก็เลยแนะนำว่าอยู่จังหวัดหลักๆ อย่างกรุงเทพเนี่ยชัวร์สุดอยู่แล้ว เขาทำมาเยอะ แต่ว่าระวังคือ Phuket เนี่ย ถ้าจะเข้า Test and Go Phuket ก็ต้องอยู่แต่ Phuket นะครับ ทั้งคืนที่ 1 และ 5 หรืออยู่จังหวัดในเครืออย่างกระบี่พังงา เพราะว่าระบบจองตรวจของ Phuket เนี่ย มันให้จองทีเดียวรวด 2 รอบ ก็หมายความว่าเราคืนแรกจะอยู่กรุงเทพคืนที่ 5 ไปอยู่ Phuket ก็ไม่ได้ เพราะว่าตอนจองตรวจของ Phuket เนี่ยต้องให้จองรวด 2 รอบ ก็คือง่ายที่สุดถ้าเราอยู่กรุงเทพ5คืนรวด แล้วก็เป็นโรงแรมเดิมอันนี้ง่ายที่สุดแล้ว แต่ถ้าใครมีบ้านอยู่กรุงเทพอยู่แล้ว หรือจังหวัดที่อยู่รอบๆกรุงเทพก็ถือว่าไม่ได้ลำบากอะไรมากนะครับ ที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์มีโรงแรม SHA Extra Plus อะไรบ้างคะ นี่ครับ เว็บไซต์นี้เลย gonoguide.com/hotel นะครับ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ เนี่ยแหละเราก็หามาแล้วนะครับ โรงแรมในประจวบคีรีขันธ์ SHA Extra Plus นะครับ ก็คือเป็นชื่อแล้วก็เป็นลิงก์ของโรงแรม ก็คือใครต้องการสนับสนุน GoNoGuide ก็จองโรงแรมผ่านลิงก์นี้ ก็คือเป็นลิงก์ของ Agoda ก็กดที่ลิงก์ก่อนแล้วค่อยจองนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเฉพาะค่าห้องเฉยๆนะครับ คือระบบมันโบราณอ่ะ คือเราจะติดต่อโรงแรมโดยตรงเลยก็ได้นะ ไม่ว่ากันนะ แต่เกิดใครสนับสนุนก็จองห้องเฉพาะห้องพักผ่าน Agoda แล้วก็ติดต่อโรงแรมเขาไปว่าขอให้โรงแรมจองตรวจโควิดเพิ่มคิดเท่าไหร่ แต่ต้องบอกจริงๆว่าถ้าไม่ใช่กรุงเทพ Phuket หรือเชียงใหม่กับสมุยเนี่ย เราอาจจะต้องถามโรงแรมเขาก่อนที่จะจอง ว่าเขารู้เรื่องหรือยัง เขาเป็นงานหรือยัง บางทีเป็น Extra Plus ก็จริง แต่ว่ายังไม่รู้เรื่องยังไม่เป็นงานอะไรเลย มันก็จะเป็นการความชุลมุนของช่วงแรกๆอีกตามเคยนะครับ ลูกชายอายุ 4 เดือน พาสปอร์ตสเปน ต้องซื้อประกันไหมคะ ซื้อครับ ประกันนี่ยกเว้นเฉพาะพาสปอร์ตไทยอย่างเดียว พาสปอร์ตต่างชาติจะอายุ 0 เดือน หรืออายุ 99 ปี จะผู้หญิงผู้ชาย จะเคยเป็นคนไทยมีพาสปอร์ตไทยมาก่อนหรือเปล่า ก็ต้องซื้อ หมายถึงว่าคนไทยมีแต่พาสปอร์ตต่างชาติก็เวลาจะเข้าไทยก็ต้องซื้อประกัน แต่ทีนี้ขอเล่าเพิ่มเติมว่าคนไทยที่ไม่ได้มีพาสปอร์ตไทยอาจจะเป็นเพราะว่าหายหรือว่าหมดอายุไม่ได้ต่อก็คือสามารถติดต่อสถานทูตไทยขอทำใบ Certificate of Identity หรือ CI นะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าต้องนัดนานไหม เป็นเหมือนพาสปอร์ตชั่วคราว เราใช้อันนั้นเข้าไทยก็ได้ แต่บางทีก็ลำบากว่าบางคนประเทศใหญ่อย่างอเมริกาอย่างนี้จะให้เดินทางไปสถานทูต ก็ลำบากอะเนาะก็ต้องชั่งใจเอาระหว่างซื้อประกันก็30วันก็ประมาณ 2,000 ต้นๆนะครับกับการเดินทางไปทำไอตัวใบ CI ตรงนี้แต่ต้องไม่ลืมว่าถ้าเข้าไทยด้วยพาสปอร์ตต่างชาติเนี่ยก็เหมือนคนต่างชาติน่ะเราก็คือได้ฟรีวีซ่า30วัน ชาบวกบวกที่เชียงรายมีไหมคะมีครับใน gonoguide.com/hotel ดูชื่อในนั้นได้เลย ต้องจองโรงแรม SHA Extra Plus เท่านั้นเหรอคะใช่ครับ ได้อีกอันหนึ่งก็คือ AQ Alternative Quarantine ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่แต่ในกรุงเทพกับสมุทรปราการ ความต่างกันก็คือโรงแรม AQ เนี่ย Alternative Quarantine มันมีมาตั้งแต่ยุคเริ่มต้นแล้วไง เป็นของเดิมอยู่แล้วส่วน Extra Plus เนี่ยก็คือเพิ่งจะเพิ่มเข้ามาทีหลัง ชา Extra Plus ก็คือโรงแรมที่มีการจับคู่กับโรงพยาบาลก็คือถ้ามีอะไรเราก็จะต้องโดนส่งโรงพยาบาลนั้น ก็ AQ เนี่ยคือจะเป็นโรงแรมที่กักตัวเท่านั้นเลยถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วก็คือเราก็ต้องอยู่แต่ในห้องนะครับ แล้วก็ AQ จะรับเฉพาะคนที่มาจากต่างประเทศส่วนชา Extra Plus ก็ยังคงรับคนในประเทศอยู่เอาเป็นว่ามาถึงยุค Test and Go แล้วเนี่ยทั้งสองอันไม่ค่อยมีความต่างกันมาก มันอยู่ที่ location ว่า AQ ส่วนใหญ่จะอยู่แต่ในกรุงเทพกับสมุทรปราการ ชา Extra Plus ก็จะเป็นพวกหัวเมืองใหญ่ๆที่เป็นเมืองท่องเที่ยว แฟนอยู่ไทยมีวีซ่า เป็นวีซ่าทำงานละกันเป็น expat นะครับ จะเดินทางกลับญี่ปุ่นไปทำธุระ วันที่1มีนากลับไทย30มีนา ถึงไทย1เมษากลับเข้าไทย1เมษาต้องซื้อประกันถึงสิ้นปี22เลยไหมคะ เขาบอกว่าถ้าเราเป็นชาวต่างชาติที่ทำงานในไทยแล้วก็มีจดหมายจากนายจ้างหรือเป็นประกันที่นายจ้างทำให้อะครับหลักฐานเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลที่สิทธิการรักษาพยาบาลที่นายจ้างทำให้อะใช้อันนั้นขอ Thailand Pass ได้นะเฉพาะชาวต่างชาติที่ทำงานในไทยแล้วก็มีนายจ้างรับรอง คุณออฟคะ Test and Go มีเฉพาะกรุงเทพและพัทยาเท่านั้นหรือถ้าลงเครื่อง Phuket ต้องเข้าโปรแกรม Sandbox หรือเปล่าตอนนี้มึนงงมากค่ะตั๋วจองไว้ที่ Phuket ถ้าเปลี่ยนเป็น Test and Go ต้องเปลี่ยนตั๋วเลยใช่ไหมคะ ไม่ต้องนะครับ Test and Go ก็เข้า Phuket ได้ คือเรียกได้ว่าถ้ามี Test and Go เนี่ย Sandbox ไม่มีความหมายแล้ว แต่ไม่รู้ทำไมยังตั้งไว้อยู่อาจจะเอาไว้เผื่อมันระบาดแล้วก็จะกลับไปเป็น Sandbox อีกคือตั๋ว Phuket ของเราต้องดูก่อนนะครับห้ามต่อเครื่องกรุงเทพนะครับอ๋อตอนนี้เขามียกเว้นถ้าต่อเป็นบางกอกแอร์เวย์สก็อาจจะได้ แล้วทีนี้ถ้าตั๋วเราถูกต้องอยู่แล้วก็เข้าแบบ Test and Go ได้ก็คือจองโรงแรมที่ Phuket คืนที่1และ5แล้วก็จองตรวจโควิดที่ Phuket ผ่านเว็บไซต์ที่ทางโรงแรมบอก สรุปว่า Test and Go เนี่ยเข้าได้นะครับ ได้ทั้งประเทศแต่แค่ว่าช่องทางที่เราจะลงเครื่องเขาห้ามต่อเครื่องในไทยไงก็เลยส่วนใหญ่จะเป็นกรุงเทพกับ Phuket เอามีคลิปนี้นะครับ วิธีจองตรวจโควิดเข้า Phuket Sandbox คือตัดคำว่า Sandbox ออกก็ได้นะ เข้า Phuket เฉยๆ ก็จองได้ หรือถ้าเกิดใครทำไม่เป็นก็ติดต่อ GoNoGuide ได้ เดี๋ยวลงคลิปนี้ไว้ใต้วิดีโอ แล้วก็ ทำประกันแบบไหนแนะนำมาด้วยค่ะ เพื่อนพาสนอร์เวย์ ก็ มีอันนี้นะครับ วิธีซื้อประกันสุขภาพวงเงินคุ้มครอง 50,000 US ดอลลาร์ใช้ขอ Thailand Pass เข้าไทย อันนี้ก็คือประกันของบริษัทในไทยนะครับ 30 วันก็จะอยู่ที่ 2,000 ต้นๆ ก็ใครซื้อประกันไม่เป็นก็ติดต่อ GoNoGuide ได้ เราจองใน Agoda ได้เหรอคะ ใบเสร็จเขาไม่มีระบุตรวจโควิดที่โรงพยาบาล ต้องดูว่าเราจองแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นของ gonoguide.com/hotel เนี่ย ด้านบนๆเราจะมีบอกอยู่ว่าเวลาจองนะครับ ต้องดูว่ามันมีคำว่า medical service อยู่ไหม นี่ตามหน้าจอเลย gonoguide.com/hotel เนี่ยมีคำว่า medical service and hygiene measure นะครับ พอเอาเมาส์ไปชี้ปุ๊บก็คือจะมีคำว่า RT-PCR แล้วก็ต้องมี transportation แล้วก็พอเอาเมาส์ไปชี้ก็คือ airport pick up คือต้องมี2คำนี้ ก็คือใช้ได้ ถ้าห้องเฉยๆมันจะไม่มีไง มันจะมีแค่อาหารกับอื่นๆ ก็คือเราเคยถามสถานทูตแล้ว ถ้าเกิดว่ามีการระบุในใบของ Agoda ว่ารวมค่าตรวจ RT-PCR แล้วก็ค่ารถรับที่สนามบินก็คือใช้ได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่แน่ใจอยากให้ชัวร์มากขึ้นก็คือส่งใบ Agoda นั่นนะที่จ่ายเงินแล้วเนี่ยให้กับทางโรงแรม ที่เราจองอ่ะเพื่อให้เขาออก Hotel Confirmation ให้กับเรา ครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้จะกลับมาอีกทีนึงหลังจากที่ Thailand Pass ได้เปิดแล้วนะครับ ว่ามาดูกันว่าตอนนั้นเป็นยังไง แล้วก็จะมีคำถามหรือมีปัญหาอะไรไหมนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ